สวัสดีกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้เราอยู่กับทางแบรนด์ของ TOZO ผิดด้าน TOZO ตัวใหม่นะทุกคน TOZO A3 Pro ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าเห็นดีไซน์กล่องครั้งแรกนี่แบบนิดเดียวเองอะเล็กนิดเดียวเองแล้วพอแกะออกมาปุ๊บโอ้โหตัวเคสนิดเดียวอีกอะนิดเดียวเองแต่กระชับนะกระชับพกพาง่ายนะครับใส่สบายด้วยเดี๋ยวรายละเอียดตัวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูก่อนเลยว่ามีอะไรมาให้บ้างแกะกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับแน่นอนก็ต้องมีแค่คู่มือกับสายชาร์จเนาะเพราะหูฟังเป็นหูฟังแบบ semi in-ear หรือว่าหูฟังแบบ earbud ที่ทุกคนชื่นชอบนั่นเองก็คือไม่มีจุกอะไรยัดเข้าไปในหูนะทุกคนตัวนี้ TOZO ออกมาเพื่อตอกย้ำความสำเร็จในรุ่นของ A3 ในปีที่ผ่านๆมานะทุกคนก็คือรุ่นที่แล้วนั่นเองแต่ตอนนี้ออก A3 Pro เข้ามาแล้วทุกคนเป็น TOZO A3 Pro Pro ยังไงต่างจากตัวเดิมไงปะเราไปดูกัน ความโปรที่เพิ่มเข้ามากับตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้ก็คือการรองรับแอปพลิเคชันในการปรับแต่ง อี คิว Mode ต่างๆนั่นเองก็คือเลือกปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบของเราและใครที่เห็นแอป TOZO บนหน้าช่องเราแล้วส่วนใหญ่ช่องเราจะรีวิว TOZO เนาะแล้วก็จะมีตัวของ SoundPEATS เข้ามาเกี่ยวข้องเราจะรู้จักหน้าตาแอปของ TOZO เป็นอย่างดีครับทุกคนว่าหน้าตาแอปเขาเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็มีความเรียบหรูดูเท่ดูแพงไปอีกแบบนึงนะซึ่งกับตัวเนี้ยงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทคุณได้แอปพลิเคชันได้การรองรับแอปอย่างนี้มาแถมยังสามารถ custom ไมค์ได้ตามใจชอบของคุณผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองสเปคของตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ทุกคนรองรับ codec ที่เป็น เอ เอ ซี แล้วก็ เอส บี ซี มาพร้อมกับ Driver Dynamic ขนาด สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับถือว่าใหญ่พอตัวเลยนะแล้วก็ยังมี TOZO Ori X Acoustic Technology ของ TOZO เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการจูนเสียงที่ทรงพลังและช่วยให้เสียงออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นเทคโนโลยีที่ดีจากทางแบรนด์ของ TOZO เลยนะกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับทุกคนก็จะประมาณว่าเป็นละอองน้ำนั่นแหละทุกคนโดนเหงื่อบางๆโดนละอองน้ำฝอยๆได้นะทุกคนใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดที่ตัวหูฟังอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงนะทุกคนโดยที่ไม่รวมกับตัวเคสหากรวมกับตัวเคสเข้าไปแล้วจะใช้งานได้ประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครบจบวันแน่นอนในระดับความดังอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเปิดมากกว่านั้นอาจจะมีลดหย่อนไปแต่ผมว่าสามชั่วโมงขึ้นนี่ก็โอ้โห perfect แล้วแหละสำหรับหูฟังไซส์เล็กขนาดนี้และยังมีไมโครโฟนมาให้ถึงสองตัวด้วยการช่วยการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะทุกคนแต่ผมคิดว่าหูฟังใน range ราคาเนี่ยผมว่า TOZO เนี่ยไมโครโฟนน่าจะเป็นตัวจี๊ดเลยนี่แหละเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูว่าไมโครโฟนเป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน
เป็นเสียงไมโครโฟนโอ้ภาพกระพริบมาก ของ TOZO นะครับ A3 Pro นะทุกคนลองดูนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างข้างๆก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเต็มไปหมดเลยนะฮะนะครับก็เป็นรถที่จอดแล้วก็มีเสียงเครื่องยนต์มีอะไรอย่างนี้ครับลอง test ไมโครโฟนกันดูว่าในสถานที่อย่างนี้นะครับผมหน้าห้างอย่างนี้ครับเสียงไมโครโฟนเป็นอย่างไรบ้างเมื่อรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่ TOZO A3 Pro ครับผม
และ
จากไมโครโฟนของหูฟัง TOZO นะครับผมตัวของ TOZO A3 Pro นะในห้างสรรพสินค้านะครับแต่ว่าคนน้อยนะแล้วก็ไม่มีเสียงเพลงนะมีแค่เสียงแอร์แล้วก็เสียงรบกวนรอบข้างเล็กน้อยนะครับลอง test เสียงกันดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่สวัสดีครับผม
มาดูที่ดีไซน์การสวมใส่กันบ้างครับ ทุกคนก็จะได้เห็นการทดสอบไมโครโฟนไปเมื่อสักครู่แล้วเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ต้องบอกว่าดีไซน์การสวมใส่ของ TOZO A3 Pro เนี่ยมีความกระชับแล้วก็ใส่สบายนะทั้งทั้งที่ driver ใหญ่มากๆนะทุกคน แล้วก็จะรองรับสรีระใบหูตั้งแต่เล็กจนไปถึงใบหูใหญ่ก็สวมใส่ได้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าใส่ไม่พอดีหรือว่าอยากจะเพิ่มมวลเบสเพิ่มความอิ่มฉ่ำของเสียงขึ้นมาอีกนิดนึง แถมยังได้เรื่องของการกรองเศษหูของเราก็แนะนำให้ใส่ฟองน้ำสีดำเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หรือจะเป็นฟองน้ำสีสันต่างๆแล้วแต่คุณเลือกมาใส่เลยนะ สามารถใส่ร่วมกับ earbud ตัวนี้ได้นะครับหรือว่า Seni In-Ear ตัวนี้ได้นั่นเอง ลองใส่กันดูครับ แล้วคุณจะได้โทนเสียงที่อุ่นนุ่มขึ้นไปอีกฮะ การเชื่อมต่อก็ง่ายได้ครับทุกคนเพียงแค่เปิดฝาเคสขึ้นมาปุ๊บก็เชื่อมต่อได้ปั๊บทันทีนะครับ ปิดฝาเคสลงไปก็ตัดการเชื่อมต่อ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สะดวกสบายมากๆเกี่ยวกับหูฟัง True Wireless นะครับ และทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เวลาที่การเชื่อมต่อมีปัญหาหรือว่าการเชื่อมต่อสะดุด หรือเราจะไป pairing อุปกรณ์ใหม่ทำได้ง่ายๆเพียงแค่คุณเปิดฝาเคสขึ้นมาคุณเห็นไหมจุดข้างล่างข้างใต้นี้นะทุกคนเนี่ยจะมีปุ่มเล็กๆอยู่นะครับ สามารถที่จะใช้ปุ่มเล็กๆ ตรงเนี้ยใต้ก้นของเคสเนี่ยกดค้างไว้ตอนที่เราเปิดฝาออกเพื่อเป็นการ pairing ใหม่นั่นเอง หรือเป็นการ reset เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่นั่นเอง การควบคุมต่างๆ การแตะ touch screen ต่างๆ คุณก็สามารถปรับแต่งในแอปพลิเคชันได้เลยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่สะดวกสบายมาก รวมไปถึงการเพิ่มแล้วก็ลดเสียงจากตัวหูฟังเอง ตัวนี้ก็ยังทำมาให้อย่างครบครันนะครับ เรื่องการแตะฟังก์ชันต่างๆ แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะที่ TOZO ตัว A3 ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันของการแตะเพื่อเปิด game mode หรือว่าไม่มี game mode มาให้นั่นเอง อันนี้ผมแอบเสียดายไปนิดนึงนะ แต่ถ้าใส่เข้ามานี่คือ the best เลย แต่ delay เป็นอย่างไรบ้างการทดสอบเกมอัตราการ delay มากน้อยแค่ไหนลองไปดูกันครับ ต้องโทนเสียงของ TOZO A3 ตัวนี้ต้องบอกว่ามีมวลเบสที่แน่นนะครับ แล้วก็ใหญ่กระชับนะครับ ลงได้ลึกปานกลางนะทุกคนมีเสียงกระเดื่องเสียงกลองเนี่ยชัดเจนนะครับ แอบติดอุ่นๆนะครับ ส่วนย่านเสียงกลางหรือเสียงร้องเนี่ยต้องบอกว่าติดอิ่มๆนิดๆนะครับ มีความอุ่นฟังสบาย clean clean นะครับผมสามารถฟังได้นานไม่ล้าหูเสียงร้องไม่ได้ลุกเร้ามาก แต่ออกไปทางแนวอิ่มฉ่ำส่วนย่านแหลมนี่ใครที่ไม่ชอบแหลมแต่จัดแหลมคมๆนี่ต้องบอกว่า TOZO A3 คุณมาถูกทางนะฮะแหลมเขาจะมีความ smooth ละมุนนะครับ มีความนุ่ม มีความมนนะครับ ไม่มีแหลมที่บาดหูเลยนะ ใครที่ชอบลักษณะเสียงแหลมอย่างนี้ TOZO A3 Pro ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลย เวทีเสียงก็ต้องบอกว่าไม่ได้กว้างมากนะทุกคนสามารถแยกชิ้นดนตรีซ้ายขวาได้พอประมาณนะครับผม ทำให้โทนเสียงในภาพรวมเนี่ยมีความติดอุ่น ฟังสบาย ฟังได้นานไม่ล้าหู ถ้าให้จินตนาการหูฟังตัวนี้ก็คงจะเป็นหูฟัง semi in-ear หรือว่า earbud ที่เราเรียกกันแบบ True Wireless เนี่ยจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับว่าเราไปนั่งจิบอยู่ในคาเฟ่ร้านกาแฟแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับโดยฟังสภาพแวดล้อมต่างๆภายนอกไปด้วยเนาะทรงหูฟังอย่างเงี้ยครับจะไม่ได้ตัดเสียงรบกวน ถือว่าจะได้รับรู้สภาพเสียงภายนอกระดับหนึ่งเกิดมีการเรียกคิวกาแฟ มีการเรียกคิวรับยาอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้นั่งฟังไปแบบชิลๆใจเย็นๆสบายๆครับไม่มีการรุกเร้ามากนั่นเอง และสุดท้ายนี้ต้องบอกว่าต่างจาก TOZO A3 เดิมไหม ถ้าอัปเกรดเป็นรุ่น Pro ดีไหมครับ จริงๆแล้วคุณมี TOZO A3 อยู่แล้ว ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดมารุ่น Pro ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เพราะจริงๆแล้วราคาเขาน่ารักมากเลยอ่ะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาแรงกว่าตัวเก่าแค่ หนึ่งร้อย บาทจาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า คือเพิ่มแค่นี้คุณได้ย่านเบสที่มีความใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของแอปพลิเคชัน เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทำให้เราปรับแต่ง custom ได้หลากหลาย เกิดใครที่ไม่ชอบแนวเสียงที่เฮ้ยมันดูฟังสบายไปมันดูจืดไปหรือเปล่า หรือมันดูอุ่นอิ่มไปหรือเปล่าเงี้ย คุณสามารถที่จะไปดึง อี คิว ดึงต่างๆ นานาของคุณได้หมดเลยว่าคุณอยากจะได้เสียงทุ้มเพิ่ม เสียงแหลมเพิ่มคุณก็ไปดึงเอาได้ หรือคุณอยากจะปรับ preset ตามที่เขาให้มาเรื่องการใช้งานต่างๆที่เขาจูนมาให้แล้ว คุณก็สามารถปรับได้เช่นกัน แต่ที่ผมชอบยิ่งกว่าคือการปรับแต่งโหมดการ touch screen ต่างๆ ซึ่งมีการเพิ่มลดเสียงมาให้ถือว่าฟังก์ชันครบครันมากๆ ไม่ว่าคุณจะแตะรับสายวางสายหรือกดข้ามเพลงต่างๆ หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงคุณสามารถทำผ่านหูฟังได้ครบจบทั้งหมดแล้วแต่คุณจะถนัดเรื่องของการ touch ต่างๆ อันเนี้ยสะดวกมากๆ ใครที่ชอบนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคานี้เข้าถึงง่ายมากๆทุกคนเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นเล่น หรือคนอยากจะซื้อไปใช้งาน ใช้ในการประชุมสำรองหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเหมาะมากๆครับทุกคนยิ่งโปรโมชั่นนะช่วงเนี้ยผ่านแอปพลิเคชันนะคุณไม่ได้ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า หรอก อาจจะได้ราคาลดกว่านั้นเล็กน้อยถ้าสั่งผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมก็ลองไปกดจิ้มดูกันได้ เดี๋ยวลิงก์ของ TOZO A3 Pro ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใครชอบใครอยากลองก็ลองไปกดสั่งกันได้นะ รับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ TOZO Thailand ที่ส่งประสบการณ์ดีๆมาให้เราได้ทดลองใช้งานทดลองเล่นกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยที่ติดตามเรามาตลอด แล้วก็เข้ามาใหม่มารับฟังเรานะครับผมโหเป็นเกียรติมากๆที่ได้ดูแลทุกคนได้เล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เนาะเราจะมีคลิปใหม่ๆเล่าประสบการณ์ดีๆมาให้ฟังกันอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ช่อง CAD ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย